โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ SD Gundam G Generation Eternal นะครับ ก็ครั้งนี้น่าจะมีส่วนของอีเวนต์นะครับ ไม่ใช่อีเวนต์สิ เป็นการแจกของแล้วกันนะครับ ต้อนรับในส่วนของepisode 5 ของ Gundam GQuuuuuuX นั่นเองนะครับ ก็จะแจกมาเป็นคนขับ Char Aznable นะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหม GQ นะครับ ตามด้วย Diamond อีก 300 นะครับ ซึ่งจะมาให้เป็นส่วนของนี่แหละครับ ของขวัญนะครับ ก็จะมีเป็นในส่วนของชานะครับ ซึ่งเป็นคนขับ Gundam GQ นั่นเองนะครับ ตามซีรีส์เลยนะฮะ ซีรีส์ของ Gundam GQ นั่นเอง แล้วก็มีเพชรอีก 300 เพชรนะครับ ที่เขาแจกมาให้นะครับ เป็นการยินดีแล้วกันนะครับสำหรับการที่ Gundam GQuuuuuuX ออก episode 5 มาแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งในรหัสหลักผมรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะฮะ ก็เลยมาใช้รหัสรองในการเปิดโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ ไปกลับสู่รหัสหลักกันฮะ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ ที่มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง SD Gundam LOL Wild Rift หรือ TFT สามารถเติมเกมได้ที่เพจเกมคุณภาพ โอเคครับ ก็หลังจากที่กดรับมาแล้วใช่ไหมฮะ ก็จะมาอยู่ในคลังเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำการอัพจนเลเวล 45 แล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อกในส่วนของ skill กับ Ability แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ มาดูกันว่า Ability จะมีอะไรบ้างนะครับ ดูในส่วนของ Stat ก่อนละกันนะครับ พออัพถึงเลเวล 45 ก็คือปลดล็อกทุก Ability ทุก skill นะครับ จะมี stat อยู่ที่ Range นะครับ 249 Defense อยู่ที่ 300 นะครับ แล้วก็น่าจะมากตรง Awaken กับ Reaction นั่นเองนะครับ จะได้รับมาจากเอฟเฟกเสริม Ability ของเขานั่นเองนะครับผม มาดูกันที่ Ability กันฮะ Ability นะครับ จะได้รับในส่วนของ Support Defense บวก1 Time นะครับ ปกติมากๆ เป็นสายแท้งหลายๆตัว หลายๆคนก็คงจะมีนะฮะ แล้วก็ถ้าขับ tag นะครับที่เป็นสายแท้งนะครับ นี่ขับหุ่นยนต์ที่เป็นสายแท้งนะครับ แล้วก็ช่วย Support Defense กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ จะได้รับในส่วนของ Defense เพิ่มขึ้น 15%ส่วนability ที่ 2 นะครับ เป็น New Type Level 3 นะครับ ซึ่งจะได้รับในส่วนของ Awaken และก็ Reaction เพิ่มขึ้น 15%นั่นเองนะครับ ตามด้วย ability ที่ 3 นะครับ ถ้าขับ Gundam tag Gundam นะครับ แล้วก็ tag Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX นะครับ จะได้รับ Support Defense เพิ่มขึ้น 1 Time นั่นเองนะครับ ก็คือสามารถจะ Support ป้องกันแท้งให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ 2 ครั้งใน 1 turn นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะดูในส่วนของ Character Skill นะครับ skill ของตัวชานะครับ ก็จะมี High Speed Level 1 ก็คือเพิ่ม Movement บวก 1 ตลอด turn นั่นเองนะครับผม ตามด้วย Force Guard นะครับ Force Guard Level 3 นะครับ ลด damage ที่ได้รับลง 15%นั่นเองนะครับ ปกติมากๆ มี 2 skill นะครับ เท่านั้นเลย ประมาณนี้ฮะ โอเค นี่คือหน้าตาของชานะครับ เป็นตามซีรีส์เลย ตามอนิเมะของ Gundam GQuuuuuuX เลยนั่นเองนะครับ มาดูกันที่หุ่นกันบ้าง หุ่น Gundam GQ นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเรามาย้อนความกันก่อนละกัน ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำอีกรอบหนึ่ง Gundam GQ นะครับ ซึ่งเป็น หุ่นของชาแล้วกันนะครับ ตามในเรื่องแล้วนะครับ ชานั้นได้ทำการลงไปขโมยหุ่นนะครับ หุ่นของ Gundam ซึ่งปกติจะเป็นของอเมโลแล้วกัน จะเป็นอเมโลที่จะลงไปขโมยลงไปขับหุ่นคันนี้ครับในตอนแรก แต่ว่ากลายเป็นชานั้นลงไปขับหุ่น Gundam แทนอเมโลนั่นเองนะครับทำให้กลายเป็นหุ่นของชาเลยนั่นเองครับ ตามในเรื่องใน GQuuuuuuX นะ เหมือนเป็นโลกคู่ขนานเลยประมาณนี้ฮะ ability ของตัว Gundam GQ นะครับ ก็จะมีability แรกนะครับ เป็นเพิ่ม Max HP เพิ่มขึ้น 10%นะครับ แล้วก็ได้รับในส่วนของ Defense เพิ่มขึ้น 5%แล้วก็ Restore HP 10%ทุกๆ เริ่ม turn นั่นเองนะครับ ส่วน Weapon นะครับ ก็จะมี skill แรกนะครับ มีเอฟเฟกเสริมก็คือลด damage ของศัตรูลง 30%ส่วนเอฟเฟกอาวุธที่ 3 นะครับ ก็คือลด Mobility ของศัตรูลง 20%นั่นเองนะครับ มีลดพลังโจมตีลง 30%แล้วก็ลด Mobility ลง 20%นะครับ ถ้าอัพเต็มทั้ง 2 Weapon เลยนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ส่วนของตัว Gundam GQ ผมอัพเต็ม 3 ดาวหมดแล้วนะครับ มาอย่ามาลองดูกันแล้วกันนะครับ มาลอง test ดูใน stage นั่นเองนะครับ ใน stage นั้นผมก็จะจัดเป็นตัว Gundam GQuuuuuuX นะครับ ก็เป็นน้องมาชูนั่นเองนะครับ ตามด้วยเล Gundam จะเป็นชูจิ แล้วก็ Gundam GQ นะครับ ก็จะมีคนขับที่ตรงโจทย์แล้วตรงซีรีส์แล้วก็คือชานั่นเองนะครับ แล้วก็มีชายคนหนึ่งนี่ชายคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทุกคนนี่มันตัวฉันอีกคนนึงใช่เลยนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นซาซาบิไปแล้วกัน จะได้แบบว่าตรงโจทย์นะครับ นี่เลยซาซาบิซึ่งตามในเรื่องนะครับ ตัว Gundam GQ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าชามาขับเสร็จปั๊บเอาไปให้ลูกน้องก็จะไปเปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงแบบนี้เลยนั่นเองครับ นี่แบบนี้นะฮะ <laughs> แบบนี้เลย ก็เลยบอกว่าถ้าเปลี่ยนตัวหนึ่งก็คือ 3 แดงแล้วนะ นี่คือเหมือนกันเลยครับลำเดียวกันเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ All Stack นะครับ ซึ่งเพิ่มมา 26%นะฮะ ลำนี้ก็จะเป็นยานลำนี้เลยนะครับ ยานเดรน เป็นยานของฝั่ง UC นะครับ All Stack ของ Gundam G Quack นะครับ ก็ HP อยู่ที่ 100,000 นะครับ พลังงานอยู่ที่ 352 พลังโจมตีอยู่ที่ 14,000 Defense อยู่ที่ 10,000 แล้วก็ Mobility อยู่ที่ 11,000 นั่นเองนะครับ ตามด้วย Red Gundam Red Gundam HP อยู่ที่ 89,000 พลังงานอยู่ที่ 359 พลังโจมตีอยู่ที่ 9,800 Defense อยู่ที่ 8,800 นะครับ Mobility อยู่ที่ 9,600 นั่นเองนะครับ ตามด้วย Gundam GQ นะครับ HP น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ 139,673 นั่นเองครับ เยอะที่สุดในซีรีส์นี้นะฮะ พลังงานอยู่ที่ 343 พลังโจมตีอยู่ที่ 8,700 นะครับ Defense อยู่ที่ 11,000 แล้วก็ Mobility อยู่ที่ 8,600 นะครับ มาเริ่มกันเลยฮะ การ test ของผมนะครับ ก็คือจะเอาในส่วนของตัวเล Gundam นะครับเล Gundam จะมี 2 skill 2เอฟเฟกนะครับ ก็คือเพิ่ม damage กายภาพนะครับ แล้วก็ลด Defense ลง 30%จะเอา 2 stack นี้ไปติดกับบอสทั้ง 2 stack เลยนะครับ แล้วก็เอาตัว Gundam GQ นะครับ เป็นลด Mobility ลง 10%เอาไปติดของบอสด้วย แล้วมาดูกันว่า damage ที่ G Quack นะครับ ตัว damage ของเราโจมตีจะทำ damage ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะ มา เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่า G Quack ถ้าตีเพียวๆนะครับ จะทำ damage ได้เท่าไหร่นะฮะ 66,000 นะครับทำ damage ได้ 66,000 เดี๋ยวมาลองดูกันว่าถ้าติด stack จะเป็นยังไง จะเพิ่ม damage ได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นก็จะเป็นเล Gundam นะครับ จะมาไว้ตรงนี้ใช้ skill boost sense ขึ้นมาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ติด stack ในส่วนของ damage ปีเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ damage กายภาพเพิ่มขึ้นนะฮะตีหนึ่งทีครับ ไม่มีเสียงชูจิด้วยครับทุกคน ตอนแรกมันเหมือนจะมีนะครับ ตอนที่ผม test รอบแรกแล้วลืมอัดอ่ะ มันจะมีเสียงชูจิด้วย แต่ว่าอันนี้ไม่มีนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ 66,000 ใช่ไหมที่ Gundam GQuuuuuuX ทำได้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น 78,000 แล้วนะครับ ยังไม่ได้ boost damage ของตัว GQuuuuuuX ด้วยนะครับ 78,000 แล้วนะฮะ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวลองเอา Gundam GQ มาตีดูนะครับ ดูซิว่าจะทำ damage เท่าไหร่ ลดพลังโจมตีลงไม่น่าช่วย ผมว่าต้องลด mobility ลงนะครับ อาจจะช่วยอะไรบ้าง และผมจะเอาเล Gundam นะครับ มาใช้อีก skill หนึ่งก็คือลด defense ลง 30% นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะทำ damage ได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อกี้คือเสียงของชานะครับ โอเค ตอนนี้สามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ มาลองดูกันฮะ 86,000 นะครับ ถือว่าทำ damage ได้เยอะขึ้น อาจจะเป็นเพราะ skill ลด defense ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เพิ่ม boost damage มา 15% นะครับ อุ้ยทำไมน้อยจัง รู้สึกว่าเริ่มน้อย ปกติน่าเพิ่มได้ 20% อู้ 96,000 นะครับ นี่คือสูงสุดที่ทำได้แล้วในการติด stack ของ 3 ตัวที่ช่วยเรานั่นเองครับ ก็คือเล Gundam แล้วก็ Gundam GQ นะครับ มาดูสิน้องมาชูนะฮะ เฮ้ยยาเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการรีวิว แล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเปิดฟังเสียงของชาหลายๆ skill ดูนะครับ เราเคยฟังไป skill แรกแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาลองฟังอีก2 skill นะครับ ว่าชาจะพูดว่าอะไรบ้าง skill แรกที่เราใช้ไปก็คือ skill ที่3 เดี๋ยวผมใช้ skill ที่1 ไป
ガンダムの敵ではない。甘いな。
ไม่น่ะ โอเค มาดูอีกทีนึงว่าเสียงคนพากย์จะเหมือนกันไหมนะครับ อยากรู้เหมือนกัน เมลีแล้วกัน
この私が粛清しようというのだよ。終わりだ。
โอ้ มีความคล้ายกันอยู่เสียงชาแรกกับชา2นะครับดูมีความคล้ายกัน เดี๋ยวลองดูอีก skill หนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่เราแบบว่าไม่มีอะไรเปรียบเทียบนะครับ ก็เอาชาร่างแรกกับร่าง2มาเปรียบเทียบแล้วกันนะฮะทุกคน ซึ่งถามความต่างผมว่าต่างกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าชาร่างนี้เป็น Attacker ส่วนร่างนี้เป็นตัวแทงนั่นเองนะครับ ก็คงจะต่างกันอยู่แล้วเนาะ ขออีกเสียงนึงแล้วกันนะฮะ
えい、私の邪魔をするな。
เอ้ย ไป ชาร่างเล็กร่างเด็กอย่าเพิ่งยอมแพ้ฮะ
やってみるか。
เสียงก็จะเหมือนเด็กลงกว่านั่นเองนะครับ เหมือนจะเด็กลงกว่านะช้างร่างชาร่างนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับทุกคนฮะก็หลังจากที่ผมได้รีวิวเป็นส่วนการโจมตีไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการป้องกันเน้นๆเลยนั่นเองครับก็คือเป็นการป้องกันของ Gundam GQ นะครับกับเทียบกับตัวอื่นแล้วกันตัวอื่นในสาย SSR นะครับเพราะว่าพอไปเทียบกับตัวสาย UR ค่อนข้างจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็เลยจะมาลองเทียบกับหุ่นสาย SSR tier เดียวกันนั่นเองนะครับมาดูกันฮะในส่วนของ Stack All Stack Gundam GQ นะครับและผมจะเอาตัวฝั่ง SSR ที่อัพเต็มเลเวล90 นะครับแล้วก็ 3 ดาวเท่ากันมาเทียบกันดูนั่นเองนะครับตัวแรกก็จะเป็น Gundam a s t r a Red Flame นะครับเห็นได้ชัดว่าเลือดของ GQ จะเยอะกว่านั่นเองนะครับฝั่งขวาจะเป็นของ Gundam Red Flame ฝั่งซ้ายจะเป็นของ Gundam GQ นั่นเองนะครับเลือดของ GQ จะเยอะกว่าอยู่ที่ 10,000 เลยนะครับแล้วก็พลังโจมตีจะต่ำกว่านิดนึง พลังงานนะครับน้อยกว่านิดนึงด้วยแล้วก็ Defense น้อยกว่า 400 นะครับตามด้วย Mobility น้อยกว่า 100 นะครับแต่ว่าจะมีเลือดที่เยอะกว่านั่นเองต่อไปนะครับ 1.5 กันดั้มก็เลือดจะน้อยกว่า 1.5 กันดั้มนะครับแต่ว่าพลังงานจะมากกว่านั่นเองตามด้วยพลังโจมตีนะครับน้อยกว่า Defense นะฮะมากกว่าโอเค Defense มากกว่าถึง 900 นะครับแล้วก็ Mobility น้อยกว่า 100 นั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆอยู่นะเดี๋ยวจะลองมาเทียบกับตัว Justice Gundam นะครับซึ่งเป็นสาย tank Justice Gundam 3 ดาวนะครับซึ่งเป็นสาย UR สายแท้งนะครับน่าจะเทียบกันได้อยู่นะครับมาดูในส่วนของ HP นะครับ HP จะเกือบเทียบเท่านะฮะห่างกันแค่ 3,000 เองนั่นเองนะครับ 3,800 นะฮะพลังงานห่างกันอยู่ประมาณสัก 80 นะครับตามด้วยพลังโจมตีห่างกันอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 นั่นเองนะครับแล้วก็ Defense ห่างกันอยู่ที่ประมาณสัก 4,000 นะครับ Mobility ห่างกันอยู่ที่ 2,000 ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าห่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเป็นแบบว่าระดับ UR กับ SSR นั่นเองนะครับผมก็จะเอามาเป็นสาย SSR เทียบแทนแล้วกันนะครับมาดูกันที่ยานนะ ยานค่อนข้างจะไม่มีใส่นะครับเพราะว่าตัว Gundam GQ นั้นจะเป็นของฝั่ง UC ส่วน Gundam a s l a กับ Gundam อีกตัวหนึ่ง 1.5 Gundam นะครับจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยนั่นเองนะครับมาผมก็จะกดไปดูเลยแล้วกันนะครับจะมาดูกันว่าจะสามารถกัน damage ได้มากน้อยเท่าไหนเราพอใจหรือเปล่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะเอา Gundam GQ นะครับไปกันอยู่แนวหน้าเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ Force Guard ดูนะฮะการ damage เพิ่มขึ้น 15% แล้วผมจะเอาตัวอื่นออกไปไกลๆก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมากันแทน Gundam GQ นั่นเองนะฮะไป ลองไว้กลางดงดูนะครับว่าจะสามารถลอดตีนจากหลายๆคนได้หรือเปล่านะฮะ มาแล้ว1ตัวนะครับโอ้กัน damage 15% damage ลดลงไปแค่ 15,000 นะครับ โดนตีไป 15,000 อีกทีหนึ่ง 17,000 นะฮะ ติดคีด้วยโอ้โหโดนยับยับเลย ยังไหวอยู่ โอ้โหโดนเยอะมาก โดนหลักหมื่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องลองเอาตัว Gundam GQ มากันแทนเพื่อนดูนะครับ จะได้ใช้ในส่วนของ ability ของตัวคนขับนั่นเองนะฮะ ยังรอด turn นี้ไปได้อยู่นะครับทุกคน โอเค ถือว่ายังรอดอยู่นะครับ ในส่วนของ Gundam GQ นะครับ จะมีเลือดอยู่เต็มหลอดประมาณ 110,000 นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ 10,000 นั่นเองนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วนะครับ turn ที่แล้วโดน damage ทั้งหมดรวมๆก็เป็นแสนนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังรอดชีวิตมาได้นะฮะ ก็ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับ คนขับมีแค่ skill Force Guard ด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะลอง re สักรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้กันดั้มตัวอื่นไปโดนตีแทน แล้วก็เอา Gundam GQ มารับ damage แทนนะครับ นี่ฮะ ส่วนของ skill นี่ครับ อ๋อ ได้รับ defense เพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน เอาเป็น a s l a Red Flame นะครับ มาไว้ข้างหน้า แล้วก็เอาตัว 1.5 กันดั้มไปก่อนเลย แล้วก็เอาตัวนี่ครับ Gundam GQ มารับแทนนะฮะ ใช้ Force Guard ขึ้นมา 15% ตามด้วยถอยไปไกลๆก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค จบ turn ฮะ จากปกติจะโดน damage ของบอสนะครับ 10,000 นะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือมารับแทนทำให้ damage ที่รับลงเหลือแค่ 8,000 สามารถกันได้ 2 ทีด้วย ไป เหลือ 8,000 เองนะครับ เดี๋ยวเราตัวนี้โจมตีด้วย เท่าไหร่ 9,000 นะครับ จากแรกโดนประมาณ 13,000 14,000 เลยนั่นเองนะครับ ตอนนี้คือกัน damage ได้เยอะมาก แต่ว่าหมดแล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าถ้า damage ที่เอามากันแทนนะครับ ได้ defense เพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้ Force Guard ด้วยครับลด damage ที่รับลง 15% นะฮะ ได้ defense เพิ่มขึ้น 15% แถม HP มีอยู่ที่ 110,000 นะครับ โดน damage 100,000 ไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเพิ่มยานเข้าไปอีกนะครับเบิร์ด all stack เข้าไปก็น่าจะมีเลือดอยู่ที่ประมาณสัก 130,000 เลยนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นแทงที่โหดใช้ได้ตัวหนึ่งเลยนั่นเองประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับยานแนะนำนะครับในการเล่นซีรีส์ของ Gundam G Quack นะครับไม่ว่าจะเป็นGundam G Quack Red Gundam หรือ Gundam GQ นะครับมียานแนะนำหนึ่งยานที่ผมแนะนำให้ทุกคนเล่นนั่นเองนะครับก็คือยานลำนี้นั่นเองนะครับเป็นยานของเดรนมุไซนะฮะซึ่ง tag ของเขานะครับก็จะเป็นกันดั้มฝั่ง UC นะครับ3ตัว ECX Striker Custom นะครับแล้วก็กันดั้มที่เอามาเป็นตัวแทงด้วยนั่นเองครับแล้วก็สามารถคู่กับกันดั้ม GQ Red Gundam แล้วก็กันดั้ม G Quack ได้นะครับซึ่งผมอัพเต็มแล้วนะครับเป็นสาย SSR ด้วยสามารถเล่นคู่กันได้นะครับถือว่าโหดมากแล้วก็ถ้าเป็นสาย UR นะครับเหมือนจะมียานหนึ่งสาย UR ก็คือลำนี้เลยนะครับถ้าใครมี UR เป็น Bright Noir นะครับใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่า White Base นะครับ1ยาน และผมคิดว่ายานนี้น่าจะได้เหมือนกัน แต่ว่าคนขับคนละคนกันนะครับ แท็กเหมือนกันหรือเปล่านะ แท็กน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้นะฮะ ได้ยาน UR คือยานนี้นั่นเองครับ ยาน White Base ยานลำนี้ครับ คนขับก็เป็น Bryce No แล้วกัน Bryce No แล้วก็ถ้าเป็นระดับ SSR นะครับ ก็แนะนำเป็น Drain มุซาอินั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะ โอเคครับทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปการรีวิว คนขับคนใหม่นะครับ Char Aznable นะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหมภาค GQ นะครับ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป นี่